อ้าว ก็ด่านนี้พอดีเลยไง อืม สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อุ้ย ตกใจเนอะฆาตกร <laughs> เวรเอ้ย ก็เป็นฆาตกรเกิดใกล้จัง นั่นแล้วมาแล้วไง ตัวอะไรกันนี่ โอ้ย เฟรดดี้ เฟรดดี้ โอ้โห แล้วเขาไม่เอาผมไง แล้วผมแบบเซียนมากอยากจะจุกจริงๆ อันเนี้ย แต่ผมทำอะไรไม่ได้นอกจากปั่นไฟให้เพื่อนว่ะ คือผมเซียนมากอยากจะจุกเฟรดดี้อ่ะ จริงไหม ผมทำเป็นเครื่องระเบิดป่ะ เดี๋ยวผมทำเครื่องระเบิดดีกว่า ทำเครื่องระเบิด ให้เขารู้ว่าผมอยู่งี้ เขามา เขามาแน่ เขามา ยูฮูไปจูกันพวกเรา แล้วพี่คนนี้เซียนเหลือเกิน แล้วดูดหนูไปหนึ่งทีก่อน เฮ้ย โอ้โห เอามาแล้วเขาเป็นว่ะ อ้าว วิ่งไปไหนเลยวะน่ะ เอ้า What? อะไรวะน่ะ วิ่งไปไหนวะน่ะ เฮ้ย เดี๋ยวช่วยเอง เดี๋ยวช่วยเอง อ๋อ ไม่เอาอีกคน โห จบละ อ๋อ เขาฮ่าฮ่า โอเค เขามาละ เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย ช้าช้าช้า ไอ้จ๊บปุ๊บ ไปแล้ว แล้วเขามาจริงว่ะ แล้วผมฉีกเลย คือเขาไม่เอาผมอ่ะทุกคน มาเร็ว นั่นแน่ มันได้ยินไง โห เสียงมันอยู่ในใจเมื่อกี้เนี้ย แต่มันติดอยู่ในลำคอแค่นั้นเอง ไอ้ชัดชัดชาชัดชัดชายอล็อกหลอกฆาตกรไปทีนึงก่อนให้เขารักให้เขาหลงนะ อุ้ย โอ้โห แล้วเขาวางไว้ว่ะ เขาวางเมือก เขาวางเมือกไว้ครับ คุณผู้ชม แล้วผมฉีกเลยนะ ผมฉีกเลย เขาไม่เอาผมอีกแล้วทุกคน โอ้จบแล้ว ผมมาดึงฝันก่อนละกัน เก่งจริงๆเลยนะ ตัวแค่เนี้ย ชัดชัดชา อุ้ย ไม่ได้ละ โอเค ผมปั่นเครื่องก่อน คือยังไม่ได้สักเครื่องเลยดีกว่า พูดอย่างนี้ดีกว่า แล้วเขาไล่ ไล่จริงด้วยอันเนี้ย อืม แล้วเขานอน โอ้ยนอนตรงนี้เลย แล้วเขาแขวนจริง ผมบอกเลย เขาแขวนจริงคนเนี้ย นี่ไง แล้วเขามาหาผมแน่วะ แล้วเขามาจริง ผมบอกเลย เขามาจริง แล้วผมลากเลย ลากไปหาเพื่อน เพื่อนเพิ่งปั่นเสร็จซะด้วย แล้วย่อง เพื่อนย่องอะไรครับน่ะ เขาไม่เอาผมแน่ เขาไปเอาเพื่อนหรือเปล่า ไอ้โดดนะ โดดนะ เอ๊ะ เอาฉันหน่อยแน่ อ่ะ โดดนะ โดดนะ <laughs> เออ ไอ้จิ๊บ ไปก่อนเจ้า ใครจะอยู่ก็อยู่ สูบ่อยู่ บอกเลย ใครอยู่ก็อยู่สู เฮ้ย ว้าไปแล้ว แล้วผมติดอยู่ในความฝัน ไม่แต่แมปสวยอยู่นะ แบบในฝันอะไรเงี้ย แต่ผมว่าหลายคนมักจะเจอปัญหานะ พออัปเดตมา มันจะกระตุกขึ้นใช่ไหมทุกคน ใช่ ตอนผมเข้าเกมมาแรกๆผมก็เป็นไง แล้วเขาวางว่ะ ผมเอานี่ออกจากฝันก่อน โอเค ไป ปั่นต่อไม่รอแล้วนะ คือผมเซียนมากอยากจะจุกแต่เขาไม่เอาผมเลยอะทุกคน เขาแบบเขาตัดบทผมไปเลย เขาแบบฉีกไปเลย คือไม่สนใจแล้ว แล้วผมปั่นไฟเพลินๆเลย เฮ้ย แล้วเพื่อนนอน โอเค เสร็จไปอีกเครื่อง เพื่อนนอนไปแล้ว มาหาผมอีกปะเนี่ย มาเปล่า มาเปล่าตัวดี คนเก่ง ไม่มาว่ะ นั่น นั่นใช่ปะน่ะ เอาไม่ใช่ นั่นลุงบิว โห เขาไล่เพื่อนนี่ว่ะ ไล่เพื่อนอีกคนนึง ผมไปช่วยได้ไหมเนี่ย ล้มไม้เลยเพื่อนตรงนั้นน่ะ โห ล้มอยู่แล้วนี่ว่ะ แต่อยู่ไม่ทัน ผมมี Borrowed Time นะเพื่อน สักที ไป เขาตีเพื่อนไม่โดน สวย ผมไปฮิวคนนั้นต่อเลย คือผมดื้อมาก ผมบอกแค่นี้ ผมดื้อมาก แล้วผมดื้อมากครับ ผมดื้อจริง ไปเพื่อน ไปเพื่อน <laughs> ปล่อย ปล่อยแบบปล่อยดื้ออย่างนี้เลยนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย frame drop frame drop เอาล่ะ เจอตัวนี้แล้ว frame drop โอเค หายแล้วตอนนี้ คือไม่ได้อะ มันต้องฮิวเสร็จอะครับ ยังไงเขาก็โดนโทนทิมอยู่ดีนะ ถือว่าแบบให้แต้มเราแล้วกันเพื่อน เพราะนายไม่ได้รีโคไปเลยไงเมื่อกี้เนี่ย นายน่าจะเข้าใจเราแหละ จริง แล้วตอนนี้ไม่มีใครได้ปั่นไฟทั้งนั้น ทั้งสิ้น เขาเห็นผมแน่เลยว่ะ เขา warp เขา warp เขาเห็นผมมาเปล่า เครื่องนี้จะเสร็จแล้วเพื่อนสวยสวย เดี๋ยวผมปั่นเอง คือเขาไม่เอาผมอ่ะทุกคนเขาไม่เอาผมเลยอ่ะ นั่นล้มมีคนละตรงนู้นโอเคเดี๋ยวผมช่วยเลยแล้วกัน ลมฮีนเลยไหมล่ะ ลมฮีนเลยเปล่า ลมฮีนเลยโอเค นี่ไงมี perk หลุดออกจากตะขอแล้วฮิวไอ้นี่ด้วย โอเคพวกเราไป แต่ผมจะเข้าฝันคือผมจะเข้าฝันแล้วว่ะทุกคนเอาไงดี ผมรอหานี่ดีกว่า ผมเข้าฝันละ โหอยู่นู่นเลยเหรอ เกินไปเป้า ให้เพื่อนปลุกได้นี่หว่าแต่ไม่ทันละ คือเขาวางไอ้นี่ไว้ในฝันไว้ตรงไอ้นี่นั่นเลยอะตรงแก้ฝันนะวางไอ้แดงๆไว้อะ ผมว่านะ นี่ไงวางไว้เหมือนเดิมเลยยังไม่ได้มีใครมาเหยียบ เขาเล่นฉลาดนะคนเนี้ย แล้วผมดึงเลยอะไรก็อะไรก็ไม่รู้ฟองสบู่ ผมอยากจู๊กอะเขาไม่เอาผมอะทุกคน โดนฆาตกรเมิน แล้วเขามาแล้วเขาจี้หลังเอาเฮ้ยอ๋อเขาอยู่ข้างหน้านี่ สวัสดีครับวัยรุ่นเฮ้ยไม่ทัน โอ้ไม่ทันไม่ทัน ผมจุกต่อได้ไหมอะ ให้ผมจุกต่อเถอะ เนี่ยไหนๆลุงบิวก็ตายแล้วอะให้ผมจุกต่อนะโอเค อาจารย์หน่อยแน่อาจารย์หน่อยแน่ แล้วผมฟอร์มโดดหน้าต่างเลยไอ้จึ๊บ <laughs> เขาวิ่งเข้าบ้านเหรอเมื่อกี้นะ บอกว่าจริงนี่ฉันเข้าบ้านแล้วเนี่ย แล้วเขาติดหลังผมผมต้องใช้ไม้ตรงนี้ไปก่อนนะทุกคนโอเคสวยพับ save ไปก่อนเพราะผมจะฉีกไปเล่น บ้านฟักทองที่น่ารักของผมยังไงล่ะ คือตอนแรกผมจะมาสอนทำคลิปแบบจุกเด็กบ้านๆแบบสำหรับคนจุกไม่ค่อยเป็นนะให้ให้ดูนะครับทุกคนแต่ว่าเขาไม่ไม่เอาผมเลยอะเขาเมิน โอเคเขาไปละ โอเคเขาไปตรงนู้น ผมวิ่งขึ้นบ้านเลย แล้วผมจุกเด็ก ไอ้จึ๊บ เขาตามมาทันได้เลย หุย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 แล้วเขาพุ่งแล้วเขาพุ่ง แล้วผมติดอยู่ในฝันแล้วโอ๊ย โอ๊ยแล้วเขาวาง มันใช้ไม่ได้จริงนะครับกับเฟรดดี้ตัวนี้ แล้วเขา no one หรือเปล่า เขา no one นะเปล่าอ้าว อู้ไม่ทันโอเคสวย เฮ้ยชึบ ก็มาดิก็มาดิคุกคุก ผมว่าเขาไม่หาคนเปิดประตูแน่เลย เดี๋ยวผมไปเคลียร์ฝันก่อนนะ พี่ผมเปิดประตูเลยดีกว่าเพราะว่าเขาไปไล่อีกคนหนึ่งอยู่อะ โอ้ยภาพสวยมากทุกคนแต่มันกินแน่นอนมันกินพื้นที่แน่นอนสำหรับหลายคนนะ เขารู้แล้วว่าว่าผมอยู่เงี้ย เขารู้แล้วแหละแต่ว่าเขาไปไล่อีกคนหนึ่งอยู่ ผมเปิดเลยดีไหมอะหรือว่ารอเพื่อนก่อน นี่ไงเพื่อนมาแล้วสวยไปเพื่อนไป โอเคไปขอสักที่เถอะก่อนออก ขอสักที่เถอะก่อนออกอะ ขอสักที่เถอะ ขออีกทีได้ไหม ไปแล้วอีมันโดนอ้าวมันกั้นหน้าต่างอยู่นี่ชิบหายละ โอเค ผมต้องออกเลยอะทุกคน ขอโทษเพื่อน มันช่วยไม่ได้จริงๆเพื่อนเราขอโทษ เพราะถ้านายโดนแขวนเราอาจจะออกไม่ได้ไง โอเคทุกคนฆาตกรตึงๆแรงหนึ่ง add-on แดง add-on ม่วง โอเคแต่เขามีแค่สาม perk นะทุกคนแล้วก็โมลีอันหนึ่งโอเคครับทุกคนก็ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับหรือว่ากดแชร์ให้ด้วยก็ได้นะครับไปแล้วนะครับบ๊ายบายเฟรดดี้เกมแรกเลย บาย